สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Tip รายการที่จะพาทุกๆท่านไปล้วงทุกความลับในการมีสุขภาพที่ดีครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทางรายการของเราในวันนี้ก็มีเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆ ในการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าฝนมาฝากกันนั่นเองครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เคล็ดลับดูแลสุขภาพในหน้าฝน เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ประโยคฮิตติดปากที่หลายๆคนมักพูดกัน เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะฝนตกหนัก ร้อนจัด หรืออย่างเช่นณตอนนี้ที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนมาเป็นฤดูฝน ทำให้เกิดฝนตกชุกขึ้นในบางพื้นที่ และอาจมีส่วนที่ทำให้เกิดโรคภัยใกล้ตัวได้ง่ายขึ้น เพราะหลายๆโรคสามารถแพร่ระบาดได้ง่ายและรวดเร็วเมื่อเข้าหน้าฝน เช่น โรคฉี่หนู โรคไข้เลือดออก โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคไข้หวัดใหญ่ และโรคปอดอักเสบเป็นต้น และในวันนี้เราก็มีวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆในช่วงหน้าฝน ซึ่งสามารถทำตามได้ดังนี้ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยและหลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับคนป่วยโดยตรง เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ และถูกวิธี เพื่อป้องกันเชื้อโรค สอง รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ เนื่องจากหน้าฝนมีสารปนเปื้อนต่างๆ เราควรล้างทำความสะอาดเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ให้สะอาดก่อนนำมาทำอาหาร ไม่ควรรับประทานอาหารที่ไม่ปรุงสุก ควรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสมุนไพรต่างๆ เช่น ตะไคร้ ขิง ข่า กระเทียม ที่จะช่วยปรับอุณหภูมิภายในร่างกายเราเป็นอย่างดี พร้อมทั้งเพิ่มวิตามินซีจากผลไม้เข้าไปเสริมสร้างระบบต่างๆภายในร่างกาย ให้มีประสิทธิภาพในการต่อต้านโรคต่างๆ อย่างเช่น ส้ม องุ่น ฝรั่ง มะขาม แอปเปิ้ล มะนาว เป็นต้น สาม ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การเต้นแอโรบิก การเดินเร็วๆ การวิ่งเหยาะ การขี่จักรยาน ควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ ห้า วัน อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ให้เกิดภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย สี่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ในแต่ละวันควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง เพราะการนอนเป็นช่วงที่ร่างกายได้ฟื้นฟูและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพิ่มภูมิต้านทานในการต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้อย่างดี ห้า เตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมพกร่มและเสื้อกันฝน เพื่อไม่ให้ร่างกายเปียกฝน จะสามารถลดการอับชื้นและการสะสมเชื้อราอันเป็นสาเหตุของการเป็นไข้หวัดได้ หากเปียกฝนควรรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปียกชื้นออกทันที พร้อมทั้งเช็ดผมให้แห้ง เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นเสมอ หก ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร ควรเลือกดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายไม่ขาดน้ำ ดื่มน้ำอุ่นและดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆเป็นประจำ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ต้านการอักเสบ แก้อาการหวัด อาการเจ็บคอ เช่น ดื่มชาดอกคาโมไมล์ ชาเขียว ชาตะไคร้หอม ชาน้ำขิงมะนาว และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด ระวังป้องกันไม่ให้ยุงกัด น้ำขังเป็นแหล่งกำเนิดของยุงลายที่เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก เพราะฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่อับชื้น มืด และควรกำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลายตามแอ่งน้ำในบ้าน ถมใส่ทรายอะเบต ฉีดยากันยุง ทายากันยุง นอนกางมุ้งเป็นต้น แปด ไม่เข้าไปในพื้นที่น้ำท่วมขัง ในช่วงที่มีฝนตกหนักหรือในฤดูฝนนั้น มักจะเกิดน้ำท่วมขังภายในซอกซอยและพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเราควรที่จะหลีกเลี่ยงการเดินผ่านพื้นที่เหล่านั้น เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคมากมายที่ขังอยู่ภายใน นำมาซึ่งโรคอันตรายต่างๆ ทั้งโรคมือเท้าเปื่อย โรคไทรอยด์ ไข้หวัด เชื้อราที่ผิวหนัง แผลอักเสบ อหิวาตกโรค ท้องร่วง เป็นต้น หากไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ควรใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่น รองเท้าบูทยาง ถุงมือยาง เมื่อต้องสัมผัสกับน้ำท่วมขังเหล่านี้ ให้เราล้างมือล้างเท้าให้สะอาดทุกครั้งที่กลับเข้าบ้าน หากเราดูแลสุขภาพร่างกายเป็นประจำและสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนหรือฤดูไหนๆ คุณก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภัยไข้เจ็บที่จะมารบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน
และนี่ก็คือวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆนะครับในช่วงของ Season Change หรือก็คือช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านระหว่างหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนในเดือนมิถุนายนนั่นเองครับและในช่วงถัดมานะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคทางดวงตานั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าโรคเกี่ยวกับดวงตานั้นเป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับซึ่งในโรคแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตานั่นเองครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับเราในวันนี้ก็คือคุณหมอบุดดาที่อยู่ข้างๆผมนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนคุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ หมอบุตรดาบุตรดาจิตธรรมนะคะ เป็นจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตค่ะ
ภาษาทางการแพทย์จะเรียกว่าโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา ซึ่งต้องบอกว่ามันจะมีความสับสนกันว่าสรุปแล้วมันเป็นโรคเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามันคือคนละโรคกันครับคุณหมอ
ค่ะเบาหวานขึ้นจอประสาทตานะคะ หรือบางคนอาจจะเรียกย่อๆเหมือนนิกเนมนะคะว่าเบาหวานขึ้นจอตานะคะ
ครับ
ซึ่งเอ๊ะจอตาอยู่ตรงไหนทำไมเบาหวานอยู่ดีๆมันไปขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะคะ ว่าจอตาอยู่ตรงไหนนะคะ จอตาเนี่ยเป็นส่วนของที่อยู่เหมือนเอ่อเหมือนฉากหนังนะคะ ก็คือเมื่อแสงเข้ามาใน
ครับ
กระจกตาแล้วจะผ่านเลนส์นะคะ แล้วก็ไปตกกระทบที่จอประสาทตา ซึ่งมีส่วนสำคัญคือมีเซลล์นับเป็นล้านล้านเซลล์นะคะ ที่ส่งสัญญาณไปที่สมองว่าเราเห็นภาพเป็นยังไงนะคะ ทำไมมันถึงสัมพันธ์กับเบาหวานได้นะคะ เพราะว่าจอประสาทตาของเราเนี่ยเป็น ส่วนประกอบที่มีเส้นเลือดนะคะไปเลี้ยงจำนวนมากนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็จะมีปัญหาของเส้นเลือดที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ เช่นมีการเปาะแตกง่ายหรือมีการอุดตันทำให้เกิดการขาดเลือดไปเลี้ยงนะคะ บางทีจอประสาทตาของเราเนี่ยที่มีเบาหวานขึ้นจอตาเนี่ยเขาขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้เกิดการบวมขึ้นมาได้นะคะ
ครับ
หรือมีเส้นเลือดงอกผิดปกติทำให้เกิดการระเบิดเหมือนระเบิดเวลาค่ะ อยู่ดีๆก็เหมือนเลือดระเบิดเข้าไปในตาเรานะคะ ทำให้เราตามัวได้บางคนก็จะตามัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หรือบางคนก็มัวแบบฉับพลันได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ซึ่งสาเหตุเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
ก็สาเหตุหลักก็เกิดจากโรคเบาหวานนะคะซึ่งเบาหวานเนี่ยเป็น
ครับ
โรคที่ถ้าเราคุมเขาได้ดี เขาก็จะไม่ทำให้เส้นเลือดผิดปกตินะคะ ก็จะไม่เกิดเบาหวานขึ้นจอประสาทตา แต่ในคนที่คุมเบาหวานไม่ดีนะคะ ยังอาจจะกินผลไม้ที่มีรสหวานสูง กินน้ำตาลนะคะ หรือแป้งขาวที่มี ค่า glycemic index ที่สูงเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เส้นเลือดเขาเนี่ยมีลักษณะของเปราะแตกง่ายนะคะ หรือมีการอุดตันขาดเลือดได้ ก็จะเกิดเส้นเลือดที่ผิดปกติ แล้วก็ เลือดออกในตาได้ค่ะ
แล้วผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีความจำเป็นไหมครับคุณหมอที่จะต้องมีการตรวจตาด้วยครับ
จำเป็นมากเลยนะคะ เพราะบางคนเนี่ยมีเบาหวานขึ้นจอตาแล้วแต่ไม่มีอาการอะไรเลยการมองเห็นของฉันก็ดีนะคะ
ครับ
แต่ตรวจอีกทีเนี่ยก็คือโอ้มีการขาดเลือดมากแล้วนะคะ จำเป็นจะต้องไปยิงเลเซอร์หรือผ่าตัดเลยทันทีนะคะ ซึ่งอันนี้อันตรายมากนะคะ แต่ถ้า เออบางคนมาแล้วตามัวเลยบางคนก็มีจอตาเนี่ยมันบวมขึ้นมานะคะจากเบาหวานอันนั้นก็จะต้องไปรักษาอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือถ้าคนไข้มาแล้วเนี่ยก็ควรจะตรวจตาปีละครั้งเป็นอย่างน้อยแต่ถ้ามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาแล้วคุณหมอก็จะนัดตามความรุนแรงของโรคไปอีกอย่างหนึ่งนะคะเช่นรุนแรงไม่มากนะคะก็อาจจะนัดตรวจตาเก้าเดือนครั้งนะคะรุนแรงปานกลางอาจจะนัดตรวจตาสักหกเดือนครั้ง
ครับ
รุนแรงมากๆเลยอาจจะสี่เดือนครั้งหรือบางคนต้องมาเจอกันทุกหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะ
ทางการแพทย์เนี่ยมีการแบ่งเลเวลความรุนแรงไหมครับ
ค่ะมีค่ะก็แบ่งหลักๆเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ
ครับ
แบบที่หนึ่งก็คือ คนไข้ยังไม่มีเส้นเลือดงอกผิดปกตินะคะแล้วก็แบบที่สองก็คือคนไข้มีเส้นเลือดงอกที่ผิดปกติแล้วนะคะซึ่งสองอย่างเนี่ยที่เขาแบ่งความรุนแรงเป็นสองอย่างเพราะว่าวิธีรักษามันอาจจะแตกต่างกันนะคะ
ครับ
โดยแบ่งแบบที่หนึ่งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอีกสี่ระดับด้วยกันนะคะก็คือเป็นความรุนแรงระดับน้อยๆนะคะก็คืออาจจะมีการขาดเลือดเล็กน้อยมีจุดเลือดออกเป็นบางจุดนะคะนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ถ้าสมมติระดับเกรดที่สองนะคะก็คือเลือดก็ออกมากขึ้นเกรดที่สามและสี่ก็คือความรุนแรงก็คือเลือดออกเพิ่มมากขึ้นตามความ รุนแรงของโรคนะคะ
ครับ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยโรคระดับแรกเนี่ยก็คือยังสามารถที่จะ คุมเบาหวานให้ดีเลือดที่ออกผิดปกติก็จะกลับขึ้นมาดีได้นะคะแต่อย่างที่สองที่คุณหมอบอกเอ๊ะทำไมเส้นเลือดงอกผิดปกตินะคะเกิดจากการที่จอประสาทตาเนี่ยมันเกิดการขาดเลือด
ครับ
พอเขาขาดเลือดแล้วเขาก็ต้องการเลือดที่จะไปเลี้ยงตัวเขาเองนะคะร่างกายก็มีการสร้างสารบางอย่างขึ้นมาที่ทำให้เกิดเส้นเลือดงอกผิดปกตินะคะ
คุณหมอครับและทั้งสองเคสทั้งเคสที่ยังไม่รุนแรงแล้วก็เคสที่รุนแรงครับจะมีวิธีการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตายังไงบ้างครับ
ค่ะแบบแรกนะคะอย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปนะคะก็คือความรุนแรงยังไม่เป็นมากนะคะโดยปกติทางตาก็จะยังไม่มีการผ่าตัดการหยอดยา ใดๆนะคะก็คือจะแนะนำให้คนไข้ไปปรับการใช้ชีวิตนะคะการกินยาเพื่อให้คุมระดับน้ำตาลในเลือดดีนะคะเลือดที่ออกพวกนั้นก็จะดีขึ้นมาเองนะคะแต่ถ้าในบางกรณีที่รุนแรงมากแล้วนะคะมีเส้นเลือดงอกผิดปกตินะคะในบางรายก็จะต้องเลเซอร์เพื่อ
ครับ ครับ
ยับยั้งเส้นเลือดที่ผิดปกตินั้นนะคะส่วนบางรายก็อาจจะต้องฉีดยาเข้านำวุ้นลูกตานะคะหรือในบางรายที่เป็นมากก็คือจอตามีการหลุดลอกนะคะก็อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดค่ะ
ครับแล้วการดูแลตัวเองครับจะมีวิธีการดูแลแล้วก็ป้องกันยังไงครับคุณหมอ
ค่ะการป้องกันที่ดีที่สุดคือหนึ่งไม่เป็นเบาหวานก่อนนะคะถ้าไม่เป็นเบาหวานก็คือตัดไปเลยนะคะเราก็จะไม่เป็นโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตานะคะ
ครับ ครับ
ส่วนการป้องกันยังไงสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะก็คือต้องคุมเบาหวานให้ดีนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพไตของตัวเองให้ดีด้วยเพราะว่าถ้ามีโรคไตสัมพันธ์แทรกซ้อนเข้ามาก็จะทำให้เบาหวานขึ้นจอประสาทตาได้ง่ายนะคะหลังจากที่เราคุมได้ดีแล้วก็คือเราก็ต้องดูแลตัวเองก็คือมาตรวจตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะค่ะ
ครับและนี่นะครับไขข้อสงสัยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ๊ะหมออาจจะวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตาแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าโรคเบาหวานขึ้นตานะครับจริงๆแล้วมันก็คือโรคเดียวกันนั่นเองนะครับถ้าใครที่มีอาการนะครับในเรื่องของอาการปวดตาเพียงเล็กน้อยหรือว่า ญาติผู้ใหญ่ของใครนะครับที่มีภาวะเบาหวานอยู่แล้วก็อย่าลืมมาตรวจตาปีละหนึ่งครั้งอย่างที่คุณหมอแนะนำไปนะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วผมณัฐวุฒิ ขันธพลผู้ดำเนินรายการแล้วก็คุณหมอบุตรดานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ส่งทีมพยาบาลวิชาชีพเข้าร่วมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสะพานหิน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นหนึ่งใน ห้า จุดที่ให้บริการฉีดวัคซีนของจังหวัด ตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้ลงทะเบียนประสงค์ฉีดวัคซีนไว้มารอรับวัคซีนกันอย่างคึกคัก โดยทุกคนต่างสวมหน้ากากอนามัย มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าพื้นที่ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า จะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาส่วนขั้นตอนในการเข้ารับวัคซีนมี แปด ขั้นตอนคือ หนึ่ง ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน สอง ตรวจสอบผู้มีสิทธิ์ฉีดวัคซีน สแกนแอปพลิเคชัน หมอพร้อม สาม ลงทะเบียนคัดกรอง สี่ ซักประวัติ ห้า รอฉีดวัคซีน หก ฉีดวัคซีน เจ็ด บันทึกข้อมูล เอช โอ เอส แปด พักรอสังเกตอาการ สามสิบ นาที หากไม่มีความผิดปกติก็สามารถกลับบ้านได้ โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงหน่วยงานองค์กร และประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต สามารถตรวจสอบสิทธิ์การรับวัคซีนได้ที่ เช็ค ดอท ภูเก็ตต้องชนะ ดอท คอม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐดีแก้วสายทองนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ โรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะคะ ค่ะวันนี้ก็ทีมโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะคะ ได้ มาร่วมทีมในการ ฉีดให้บริการวัคซีน โควิดแก่ประชาชนนะคะ ในรอบที่สองนะคะ ในเข็มสองนะคะของรอบหนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ ประชาชนท่านใดนะคะที่ได้รับ วัคซีนในรอบที่ในเข็มที่หนึ่งนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเมษายนนะคะ ก็สามารถ มา รับบริการในเข็มที่สองในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ เมษายนนี้ได้นะคะ ก็คือ จะมีการนัดฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ประชาชนเช็คใน ไลน์หมอพร้อมนะคะ ค่ะ ก็ทางนี้ก็คือเชิญชวนประชาชนนะคะ ร่วมมาร่วมฉีด วัคซีนโควิดด้วยกันนะคะ